สวัสดีค่ะ ดิฉันรุ่งรัตน์ มีกำปัง พนักงานช่วยการพยาบาล โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ พนักงานช่วยการพยาบาลประจำห้องเลเซอร์ เครื่องมือพิเศษทางจักษุ ดิฉันขอกราบขอบพระคุณกรมการแพทย์ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง ขอกราบขอบพระคุณอดีตเจ้าอาวาสพระครูอุบาลีคุณูปรมาจารย์ ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทำให้ดิฉันมีหลักในการทำงาน ใช้ชีวิตอย่างมีสติและคุณธรรมค่ะ รวมถึงเพื่อนๆร่วมงานทุกๆท่าน ที่มีส่วนร่วมสนับสนุนเป็นแรงผลักดันให้ดิฉันสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลพนักงานราชการดีเด่นกรมการแพทย์ ดิฉันรู้สึกภูมิใจกับรางวัลอันทรงคุณค่านี้ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจตลอดระยะเวลาการปฏิบัติหน้าที่ 27 ปี ดิฉันมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติงาน และถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง จะนำความรู้ความสามารถช่วยเหลือองค์กรและผู้รับบริการอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ